ครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดปากแพรก ตำบลปากแพรก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่ตรงหน้าพระขาวโพธิญาณ เดี๋ยวก็จะไปสอบถามท่านเจ้าอาวาสวัดปากแพรก พระธราทิพย์ธีรธรรมโมใช่ไหมครับ หรือว่าพระอาจารย์อีท ก็ อยู่ตรงหน้าพระขาวโพธิญาณ เดี๋ยวมาเดินตรงนี้ดีกว่ามาจะเห็นพระขาวชัดเจนหน่อย ซึ่งพระขาวโพธิญาณนี้เหมือนเป็นจุดเด่นของวัดปากแพรกเลยนะครับ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าคนแถวนี้หรือว่านักท่องเที่ยวหรือว่าญาติโยมที่มานี่จะรู้จักกันทุกคน
ใช่ครับ
เริ่มสร้างในประมาณปีพศไหนครับ
ที่จริงคุณโยมที่สร้าง พระขาวโพธิญาณนี้เป็นโยมของวัดสร้างปี พุทธศักราช 2558
ปี58
ปี 58
ตอนนั้นพ่อท่านชัยยังอยู่ไหมครับ
ก็อาจารย์ยังอยู่ครับพระครู ปิยศรีราธิคุณหรือพ่อท่าน
ยังไม่มรณภาพนะตอนนั้น
ยังอยู่ครับปี 58
อ๋อ
ครับ ก็ อาจารย์ชัยเองได้ไปดูก็เรียกไปดูแบบ แนวทางในการสร้างที่อำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งใหญ่ที่เขาสร้างพระเยอะๆนะ
อ๋อครับ
ก็โยม ที่มาช่วยสร้างอุปถัมภ์ในการสร้างคือโยมคุณพรชัย คณะของคุณพรชัยว่องเจริญวัฒนา
พรชัยว่องเจริญวัฒนา
จากทุ่งใหญ่
อ๋อเป็นคนทุ่งใหญ่เลย
คนปากพนัง
อ๋อครับ
ไป ทำธุรกิจที่ทุ่งใหญ่
อ๋อครับ
ก็เป็นผู้อุปถัมภ์อาจารย์
ครับ
เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์
ครับ
ของอาจารย์ชัยนะ
ครับ
แล้วก็มา ดูแล้วก็อยากจะสร้างอะไรไว้ที่วัดก็นำทีมงาน
อ๋อครับ
คณะสายบุญ ของคุณพรชัยว่องเจริญวัฒนา มาสร้าง
ครับ
ร่วมกันทอดผ้าป่าทอดกฐิน
อ๋อครับ
มาร่วมกันสร้าง
ก็เริ่มก็เรียกเทหล่อพระใช่ไหม
เริ่มช่วงแรกก็ทำรากฐานก่อน
อ๋อทำฐาน
ก็วางรากฐาน วางรากฐานยกเสาเอก ก็ใช้เวลาในการ สร้างตอนนั้นก็88วัน
88 วัน
8 วัน88วันทุกคนเริ่มขึ้นองค์พระเสร็จ
ขึ้นองค์พระนะเขาเรียก
องค์พระเสร็จ ขึ้นองค์พระเสร็จใช้เวลา88วัน
คืออันนี้ภายในปี58ใช่ไหม
ในปี58เลย
อ๋อครับ
ก็น่าจะข้ามมา เทองค์พระน่าจะปี59
อ๋อครับ
7 มกรา7 มกรา59ประมาณนั้นนะประมาณนั้นที่
อ๋อครับ
มีรายละเอียดก็ช่วงปลายปี58มา
อ๋อครับ
ปี59ว่าเสร็จองค์พระเสร็จแล้วว่าจะฉลองเลยก็เว้นไว้ปีแล้วมาฉลององค์พระในปี2560นะวันที่
เขาเรียกต้องทำพิธีด้วยใช่ไหมครับ
ทำพิธีครับเขาเรียกพิธีฉลอง
คล้ายๆสมโภชหรือเปล่า
สมโภชนะ
เขาเรียกนามภาษาสมโภช
สมโภชองค์พระขาวโพธิญาณ
อ๋อครับ เดี๋ยวพระอาจารย์มาเดินตรงนี้ก็ได้มันจะไม่ย้อนแสงอ่ะ
ได้ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนกัน
ได้ เดี๋ยวสอบถามนิดนึงสมโภชทำพิธีวันที่เท่าไหร่
วันที่14นะ
14 เมษายน
14 เมษายนปี 2560
2560
นี่พระอาจารย์มา จัดการงานเอง
อ๋อ
นี่มาจัดการงานเองนะตอนนั้นไม่มีใครจัดการเรื่องงาน ก็เลยมาช่วยงาน ในปี วันที่14เลยจัดวันที่14ของทุกปีเป็นวันบูรพาจารย์ไป
อ๋อครับ
ทุกปีเลย นะครับ
ส่วนพระพุทธรูปที่อยู่ รอบๆพระขาวนี้
แล้วรอบพระนี่โย
เพิ่งสร้าง
มได้ถวายมาพอดี ทหาร ที่เกาะกระปากพนังนะ มีพระพุทธรูปเยอะตอนนั้น18องค์
อ๋อ
8องค์แล้วก็เอามาถวายที่นี่ไว้ได้15องค์
ถวายวัดปากแพรก
วัดปากแพรก
อ๋อแต่ จะวางไว้หน้าพระขาวโพธิญาณีสี่องค์
4องค์เป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก
อ่า อ๋อนี่ครับ
4องค์ เพื่อจะได้ประดับไว้ความสวยงาม
อ๋อครับ เดี๋ยวลองพาชมข้างบนดู
ได้ครับได้ อันนี้ออกแบบต่อเติม อันนี้ที่ ตั้งแล้วก็ เป็นสำนักงานข้างล่าง
อ๋อข้างล่างจะเป็นสำนักงาน
สำนักงานของวัดเป็นสำนักงานวัด เป็นที่พักเวลาญาติโยมมา
อ๋อครับ
ได้ รองรับ ญาติโยมได้
ก็คือใครจะมา
นี่ชื่อ
กราบไหว้บูชาหรือว่าถ่ายรูปก็ได้
ครับผม ครับผมอันนี้ใช้ชื่อ
พระขาว
พระขาวโพธิญาณ
นี่ครับชื่อ
ส่วนจันทคังโค จันทคังโคนี่เป็นฉายาของพ่อท่านขาวนะ
อ๋อครับ
จันทคังโค
อันนี้
ฉายาพ่อท่านขาว
ครับ
เปสโลนี่เป็นฉายาของพ่อท่านชัย
อ๋อพ่อท่านชัย
พี่ชัยเปสโล
อดีตเจ้าอาวาส
อดีตเจ้าวาดนี่ก็อดีตเจ้าวาด พระครูสุกะธรรมวโรภาส
อ๋อ
หรือว่าพ่อท่านขาวจันทคังโค แล้วก็ ส่วนเปสโลคือ พระครูปิยะศรีลาธิคุณพี่ชัยเปสโล
อืม นี่ครับ
อันนี้ใส่ไว้เป็นอนุสรณ์
ก็แยกด้านบนนี้เป็นฐานหรือว่าที่เรายืนกันอยู่นี่
อันนี้คือฐาน
คือมองจากด้านบนจะสวยงามเห็นวัดปากแพรก
ฐาน มีสิงห์มีสิงห์ตำนานสิงห์นี้
อ๋อนี่ครับ
ตำนานสิงห์นะครับ
นี่สิง
สิงห์นี่เป็นสิงห์โบราณเป็น100 ปีนะครับ
อ๋อครับ
2 4 6 8ทั้งหมด10 ตัวนะครับ ก็เรียก
อ๋อ 10 ตัวจะวางรอบเลย
10 ตัวนะครับด้านบันได6แล้วก็ด้านตรงองค์พระ4
อ๋อ
เป็นสิงห์ ท้องเรือสมัยเมืองจีนนะครับ
สมัยเมืองจีน
นี่ เมืองจีนมาจากเมืองจีนนี่เขา เป็น100 ปี
อ๋อ
อันนี้จากเมืองจีนมาอยู่ที่วัดเขา โยมจากเมืองจีนเมื่อก่อนพ่อท่านขาว พ่อท่านชัย เวลาคนจีนมาหาพ่อท่านชัยนั้นเป็นคนที่รู้จักพวกเรือประมงเยอะในเขตอำเภอปากพนัง
อ๋อครับ
และฉลองศรัทธาญาติโยมในอำเภอปากพนังก็มี อันนี้พ่อท่านขาวรักษาคนรักษาคนโดยเฉพาะก็เรียกว่าหมอเทวดารักษาคนบ้าได้
อ๋อครับ
ก็คนที่มารักษาก็หายบางทีเป็นคนจีนคนอะไรก็เอา สิงห์
อ๋อครับ
ท้องเรือมาฝากเพราะสมัยก่อนปากแพรก เป็นก็เรียกเป็นชุมชนใหญ่ถ้าเดินมาด้านนี้เนี่ยป่าเดินด้านนี้
อ๋อชุมชนใหญ่ อ๋อครับ
เป็นชุมใหญ่ของคนจีน
ก็ อ๋อ
ด้านนี้จะมองเห็นนะครับ
วันนี้พอขึ้นมาด้านบนวิวก็สวยนะครับ
ครับผม
นี่ครับอ๋อ
อันนี้นี่ด้านฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นที่บ้านหลังเก่าๆนะลองซูมไปดู
อ๋อหลังกกอ่ะเจอแล้ว
หลังเก่าๆนั้น เป็นชุมชนตลาดน้ำ เมื่อ60 ปีที่แล้วนะ60
ตอนนี้เลิกไปแล้ว
ก็ไม่มีแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนชุมชนเดินเรือทางน้ำไปปากพนัง
อ๋อ
จากชะอวด เชียนใหญ่ จากหัวไทรก็ต้องมาพัก ตอนหัวรุ่งรุ่ง
อ๋อ
หัวรุ่งรุ่งนี่มาพักอยู่ที่วัดหน้าวัดปากแพรกคือตลาดน้ำหน้าวัดปากแพรกเพื่อจะเดินทางต่อไปปากพนัง
เมื่อก่อนจะ อ๋อเมื่อก่อนจะมีเรือโดยสารด้วย
เรือโดยสารเรือโดยสารเรือเร็ว เรือโดยสารด้วยแล้วก็เรือเร็วด้วย
อ๋อ
เรือสินค้าต้อง
เรือหางยาวอะไรก็มี
มีหมดครับที่นี่มีหมดต้องผ่านตรงเนี้ย
แต่เดี๋ยวนี้มันเจริญขึ้นคนมีรถยนต์กันมีรถส่วนตัวก็เลย
ใช่ใช้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปทางน้ำก็เดี๋ยวจะ
ทางน้ำไม่ค่อยสะดวกด้วยนะ
ไม่สะดวก เดี๋ยวต่อไปอาจจะ คนก็มีใช้วิถีชีวิตด้านน้ำมาตลอด50 ปีก็เปลี่ยนมาใช้ในทางบก
อ๋อ
ตรงนี้ถ้ายืนตรงนี้ก็จะมองเห็น ถ้าถ่ายรูปไปทางท่าน้ำจะเห็นป้ายที่นี่วัดปากแพรกเห็นชัดเจน
อืมครับ
นะครับ ศาลา ท่าน้ำชัดเจน องค์พระเจ้าห้าพระองค์ที่เรากำลังสร้างก็เห็นชัดเจน
ก็ฐานก็เสร็จไปเยอะแล้ว
ก็ฐานก็ น่าจะเสร็จภายในไม่กี่วันนี้เพราะว่าเราวางกับคนหล่อพระไว้ว่าวันที่19พฤษภาองค์พระน่าจะมาถึงที่วัดปากแพรก
อ๋อ อ๋อครับพฤษภา19
พฤษภาวันนี้ก็วันที่4แล้ว
อ๋อ
ก็อีก15วัน วางงานไว้นะวาง
อ๋อ
จุดนี้ก็จะเห็นศาลา หอระฆัง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพระท่านขาว ตรงนี้เป็นพระท่านขาวเห็นโบสถ์ทิวทัศน์สวยงามตรงนี้เห็นหลังคาโบสถ์
อ๋อครับ
เดินซูมไปดูได้ ชัดเจน
ก็เรายืนจากฐานพระขาวโพธิญาณกัน
ใช่ครับด้านนี้ก็ไม่ด้านนี้ก็เห็นด้านหน้า
อ๋อ
ชัดเจน
นี่ครับ
เห็นศาลาวัดชัดเจน
เดี๋ยวลงไปคุยสรุปกันหน้าพระอาจารย์พระขาวโพธิญาณหน่อยครับ
ครับ ได้ ครับ
จะเห็นว่าก็เรียกสิงโตอะไรแล้วนะ สิง
ก็เรียกสิงห์ทองเรือ
อ๋อสิงทองเหลืองสวยมากนี่อยู่ที่บันได
สิงห์ปูนเมื่อก่อนเรือ เวลาเรือสินค้านะครับ ก็ใช้สิงห์เนี่ยถ่วงนะ
อ๋อ
เรือสำเภาอ่ะ ถ่วงให้เรือเร็วหรือเรือช้าได้ใช่ไหม
อ๋อครับ
เร็วหรือช้าได้
ก็พระขาวโพธิญาณนี่ก็ถือว่าเป็นยังไงก็เรียก อยู่คู่กับวัดปากแพรก
เป็น ก็
คือคนแถวนี้เขารู้จักหมด
รู้จักหมด
อ๋อครับ
สร้าง ในอำเภอปากพนังก็น่าจะเป็นองค์พระที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอปากพนัง
ใช่ครับเพราะจากที่ผมไปหลายๆวัดนี่ก็ยังไม่เจอที่ใหญ่กว่านี้
ครับผมที่ใหญ่ก็สร้างเป็นพระคู่วัดไว้
พระคู่วัด
ครับผมคู่วัด
ส่วนใหญ่ญาติโยมจะมาขอพรหรือว่า บูชาเรื่องอะไรกันครับ
บูชาพระ
ก็ ทั่วไปนะ
ทั่วไปครับ
ก็บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยก็มาขอพร
ทั่วไป ก็มาก็ส่วนใหญ่ก็มา เยี่ยมวัด
เยี่ยมวัด
ที่ขอพรจากเกจิอาจารย์ดังคือพ่อท่านขาว
อืม
ก็มากราบพ่อท่านชัย พ่อท่านศรีนวล
หรือจะมาเที่ยวถ่ายรูปเฉยๆก็ได้
ที่ ถ่ายรูปเช็คอินกับวัดปากแพรกที่
อ่า
ลูกศิษย์ลูกหาของพ่อท่านขาวพ่อท่านชัยก็ได้มาเพราะ วัดปากแพรกเป็นวัดเก่าแก่
วัดเก่าแก่
550 ปีแล้ว
ซึ่งในอนาคตนี้ตกลงจะมีพญานาคด้วยใช่ไหมครับที่เคยคุยกันก่อน
ก็เป็นโครงการ
โครงการก่อนนะครับ
ที่ครูบาอาจารย์แนะนำไว้
อืม
ครูบาอาจารย์แนะนำไว้ว่า วัด ด้านหน้าเป็นถนนด้านหลังติดน้ำ
ครับ
ก็ หลักฮวงจุ้ยของวัด ด้านหน้าก็ต้องมีน้ำน้ำพุด้านหลังก็ต้องมีน้ำ
อ๋อ
เพราะว่า ฮวงจุ้ยของวัดเป็นวัดอกแตก
อ๋อครับ ก็เคยอยากรู้ข่าวสารอะไรก็สามารถไปที่เพจ
เพจ
วัดปากแพรก
วัดปากแพรกนครศรีธรรมราชได้
ทาง Facebook
ทาง Facebook
ก็ทางวัดจะอัปเดตตลอด
ตลอดครับตลอด
อ๋อครับ
ครับตลอดเพราะว่าโยมมีแอดมินของโยมอยู่ที่ทุ่งใหญ่ครับ
อ๋อครับ
พระอาจารย์ไม่ได้เป็นแอดมินเอง
อ๋อครับ
ครับ
ก็สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณพระอาจารย์อีทมากนะครับหรือว่าพระอาจารย์ธาราทิพย์ธีรธรรมโม
ครับ ครับ
เจ้าอาวาสวัดปากแพรก
ครับ
ตำบลปากแพรกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชไว้แค่นี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สาธุสาธุอนุโมทนา
ครับผม